กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน บาดนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้มาเหยียบอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ แม่น้องกับแก้มบุ๋มกับพ่อน้องแก้มบุ๋มน่ะแยกทางกันแล้วพี่น้อง บ่คิดเลยว่าเหตุการณ์มันสิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ผัวเฮาก็บ่คิดเลยว่าสิเป็นแบบนี้ ชีวิตของแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะจบลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮือนซ่านก็บ่ใกล้บ่ไกลพี่น้องเอ้ย ที่พ่อน้องแก้มบุ๋มหลินกันกันนี่เด้นี่เฮือนซ่านกะเฮือนซ่านเขาก็คือหลังนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ยิ่งสดๆหากเขาบ่มีปัญญาหาแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิขนเครื่องขนของเมื่อเมื่อแล้วเฮาก็สิ เมื่อไว้เฮือนแม่ใหญ่จื้นแล้วเฮาก็สิลงกรุงเทพพี่น้องเอ้ยเฮือนซ่านนี่เฮาก็ คันบ่เป็นอะไรเฮาก็สิขายพี่น้องให้เบิ่งกันโลดเบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ว่าชีวิตแม่น้องแก้มบุ๋มสิเป็นอะไรเนาะ แต่ตอนนี้น่ะคนเครื่องคนของขึ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เหลือหยังเหลือแต่พัดลมนี่ มากับพ่อใหญ่จ่อยหลายคนพี่น้องเมารถเขาเจ้ามา
รถมาทางกู
เบิดแล้ว
ปากตัวนี้เนาะใส่
ปักก็เฮาอยากเอาอยู่นี่นะพ่อนี่
แล้วมันจะขึ้นถอดตัวนี้นะ มันจะต่อมาจากไหนโอ้
ต่อมาแต่นี้ดิ โอ้ยมันลง
ตัวนี้แล้ว
โอ้ยโอ้ยต้องขึ้นเอาสวิตช์ไพ่ลงก่อนปะ ขึ้นเอาสวิตช์ลงก่อน จะเอา
มันใช้วิธีเพศ
สวิตช์อยู่เทิงบนมองใหญ่มันผม เอาลงคันอ้าวโตกันสด เอาลงไว้โลด โล่งเลยเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังเลยพี่น้อง บ่คิดว่าสิ บ่คิดบ่พันเลยว่าสิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย เว้าจนบ่ออก เฮาน่ะ บ่จักลายสิเว้าเลยเห็นแต่คนอื่นพี่น้องเอ้ย มาเห็นแม่น้องแก้มบุ๋มแม่น้องแก้มบุ๋มเว้าบ่ออกเลย เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้เขาบ่มีปัญญาหาเขาก็อยากได้เห็นนั่นแหละ เครื่องของเต็มรถหกล้อเลย
อยู่ซื่อๆแต่คนเนาะ ใครทอดมาให้น้องกินน้ำนะก่อน เป็น เอาพุ่นก็ จะให้ไปเอาให้บุ๋มเบิ่งเลย
ว่านเหี่ยวเงื้อเต็งก็ยังบ่ได้เอาเมื่อได้ยังเต็มอยู่ในใน
นิ้วเลยใช่
ทั้งแรอยู่แหล้ว
ตัวก็บ่มาหยัดใส่รถนะรถก็จะยังบ่ได้เต็ม
ไปดึงออกมาเน่ไปมาพี่มาดึงอยู่พี่
คนเนาะเปิดประตู
พี่มาห้องพี่มาห้องพี่ มามามาซอยกัน พี่ขางเบิ่งนี่ สำความพันบ่ได้คิดได้พันเลยว่าสิเป็นแบบนี้นะ สำเฮาพัน ปลูกข้างเบื้องน่ะก็ยังในวงกบน่ะเก็บเอา
มันออกมาได้แล้วหมด ได้
ได้แล้วไปไปข้างๆรถน่ะได้
เข้าไปนั่นไอ้อ้วนมึงนะ
ลืมฟองเบียร์เฮา
เอาอยู่บ่ลูก เอาออกมาเลยเฮ้ยกระสอบมาใส่หน้าฉันนี่เอามาพี่
แก่ไปรถเอาแก่ไปแก่แล้วโยนขึ้นเบิ่ง พูดแล้วคันบอกเข่าไปปลูก
บ่ว่าสิเข้าบ้านนั้นนี่หยังไงเนาะ
ให้ตะดองเข่าเขาบอก
พูด พูดข่าวทางรถ
แล้วมันมันเข่าบ่ได้ได้คอยนะ มาเลยเขามนเข่ามาเลยเนาะ เขาชอบนี้เขาแบบนี้
เฮาบ่คิดบ่พันเลยพี่น้องเอ้ยสิมาเป็นแบบนี้ แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะบ่เคยคิดเลย เฮือนเฮือนที่ว่าใส่ค่าตกใส่กันพี่น้องเอ้ย แบ่งแกงแบ่งป่นแบ่งแจ่วแบ่งแกงแบ่งง่ายให้กันกินแต่ละมื้อ ได้เสื้อผ้าหน้าแพรเฮาก็แบ่งให้นุ่ง เฮาบ่คิดว่าสิเมรคุณกับเฮาแบบนี้พี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มบ่เคยคิดเคยพันเลย ว่าชีวิตแม่น้องแก้มบุ๋มสิจบจบลงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มโสดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ป้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยใบน้ำตอกน้ำตาลเฮาก็จีอีกแล้วแหละจังมาคนเครื่องคนคองเมื่อนี่ คนเมื่อคือมื้อนี้มื้ออื่นมาแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิบ่อยู่แล้วแม่น้องแก้มบุ๋มสิลงกรุงเทพพี่น้องเอ้ย จะไปใช้ชีวิต อยู่เพื่อลูกเพื่อเต้าแหละพี่น้อง ก็อยู่เพื่อลูกเฮานี่แหละเนาะกิ๊กกี้แก้มบุ๋ม ส่วนผัวน่ะ เขาก็เลือกเขาพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ดี หึ เฮาบ่ดีเขาเลือกคนอื่นพี่น้องเอ้ยให้เขาเลือกไปโลดว่าเขาสิมีความสุขบ่ แต่ซ้ำ บ่บ่ อยู่แต่เฮาเองเฮาก็พอแห้งแหละเนาะเฮาบ่เคยมีความสุขเลยเขตหญ้าเฮาเสียมานี่ปีปลายแล้วพี่น้อง บ่เคยมีความสุขเพราะมีคนเมรคุณเนาะ คนเมรคุณคนหวังบ่ดีคนหวังที่ว่าล่มครอบครัวเฮือนซานเฮาก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้อง ก็เอื้อยน้องกันนี่แหละแต่ว่าเขาอยากเซิงเห็นนั่นแหละ ก็เลยให้เขาเซิงนี่เฮือนหลังสีผ้าๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักๆพี่น้อง หัวติดกัน เบิ่งคักๆ แต่ว่าหน้าตามันก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่เด้พี่น้องเอ้ยมันก็งามอยู่ได้แหละแต่ว่ามันบ่มีปัญญาหาแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิให้มันเอาซะ ให้มันเอาโลด ชีวิตมันก็สิรุ่งเมื่อหน้าบ่ เขาสิบ่ทิ่มมันคือคือกันกับแม่น้องแก้มบุ๋มบ่เนาะผู้ชายแบบนี้มันสิเลี้ยงไผได้เนาะ ให้มันอยู่ไปโลดพี่น้องเอ้ยเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่แม่นสิหลังน้อยพี่น้องเอ้ย บ่มีไผอยู่เฮาก็ สิสร้างไปเฮ็ดไปสร้างอยู่พุ่นแหละอยู่บ้านแม่ใหญ่จื้นพุ่นแหละ เฮาก็สิขายพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรก็ได้ ชีวิตเฮาน่ะคือสิจบลงส่ำนี้แหละกับพ่อแก้มบุ๋มน่ะบ่มีอีกแล้วเด้อพี่น้อง เป็นอะไรกับเป็นกำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มเลยนะพี่น้อง คิดฮอดแบบมันอยู่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากของแม่น้องแก้มบุ๋ม บ่คิดว่าลูกผัวสิเป็นแบบนี้ เครื่องของเขาบ่แม่นน้อยพี่น้องเอ้ย เครื่องของน่ะบักหลายๆนั่น รถสิบล้อเขาเจ้าก็จนเต็ม พ่อมักงิ้วน่ะบ่เอาแล้วพ่อ บ่เอามักงิ้ว
เราไปย้ามันนี่
เออเออ อืมอืม
เห็นบ่ฮะ กิ๊ก มึงก็ให้ลูกกูนะวะ
เด้แม่กินนะกัน
กูไปกินน้ำมึงฟานมึงกันนะไปฮะ เออ
เอาน้ำมาลูก
บ้านั่นนะเออ
ปันกันและเด้อชิมเจ้าน่ะสบู่นี่ปันกันแม่สบู่นี่ เออเอาโลด สบู่น่ะปันกัน
ปันกันไปใส่แล้วสบู่
บ่ลืมกันเด้อ
เอาให้ป้าปี
เออ รูปยายเฮาอันนี้
พัดลมมัน ดวงมาให้นะ
ป้าว่าหั่นแหละ
พัดลมปิ่นนะ
อืมมันเอาบ่ได้มันทรายมันนั่นต้องได้งัดก่อน
นี่เด้นี่
ปันกันโลดปันกันโลดอืม
เออนี่เด้อ
เหี่ยวกับปันกันโลดเด้อนี่
เอาให้แม่มึงเออปันกันเออ ขอบใจเด้อแม่กิ๊ก
อืม อืม
ของอันนี้บริจาคมากกูเธอเธอ
เอา
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยกิน
อืม
ยังไงล่ะ
เอายายให้กินโลด
เด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วกินนะ ไม่อยากกินเลย เอา เอาได้ชิ้นขวด
เออได้ว่าขอเพชรขอเอาเมื่อ
สอง
เอาเจ้าบ่ได้บ่แม่มันในตลาดแม่เอาเอาเอา เอาเอาของข่าวนี่เด้นี่เอาดิพี่นะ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 
เอาโลด
เดี๋ยวถอยรถออกมาซะก่อน
ของขายนั่นแหละแต่ว่า
เออเออ
เต็ง
คนขึ้นรถ พี่น้องเอ้ยเห็นแต่หมองอยู่หมองเศร้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะตามใจแบบคิดมากแล้วก็ แบบบอกบ่พลาดบ่บ่คิดเลยนะพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นแบบนี้เนาะ ชีวิตแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะคือสิบ่เหลือหยังอีกแล้วพี่น้อง ไปเริ่มต้นใหม่กับลูกกับเต้าก็บ่ฮู้ว่าสิได้หยัง บ่ฮู้ว่าสิได้หยังต่อไปพี่น้องเอ้ย แบบมันเครียดแบบมันอิ่มมันได้ยินแต่ทางอื่น ผัดมาพ้อเฮานะเฮาแบบบ่นึกบ่พันเลย แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะคือความแม่น้องแก้มบุ๋มพันนี่แบบมันบ่ฮู้เมื่อหยังเลยนะพี่น้องเอ้ย แบบมันเครียดแฮงแล้วมันคือบ่ฮู้เมื่อหยังเลย มันท้อเห็นแต่หม้องอยู่หม้องนอนพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หม้องอยู่หม้องนอนแบบ จักมันแนวใดพี่น้องเอ้ย บ่บ่คิดว่าสิเป็นมื้อนี้ แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเมื่อยพี่น้องเอ้ย ลอยเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยตอนนี้นะ บอกให้บ่ถูกเลยแบบลอยแฮงพี่น้องเอ้ยจนแบบ ส่ำตายทั้งเป็นเลยพี่น้อง ชีวิตเราแบบนี้นะ คนที่ว่าเขาอั่น แย่งไปก็ขอให้เขามีความสุขนำกันก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ว่าหยังสิตั้งต้นใหม่สิเริ่มชีวิตใหม่กับลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย แบบมันอิ่มแฮงจน จักสิเว้าแบบใด มาเห็นเรือนเห็นชานหม้องเราอยู่เราเซาเราก็เครียดพี่น้องเอ้ย แบบเราคิดมาแล้วเราเครียด ความหาความอยากได้อยากกินนั่น สั่นบืนๆพี่น้องเอ้ยผลสุดท้ายมาเป็นแบบนี้ แบบบ่พันเลยแบบบ่เคยคิดเลยว่าสิเป็นแบบนี้นะ ผู้ใดบ่เป็นก็คือสิบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มนั่นเป็นแล้ว เรือนซานหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิหลังน้อยเรือนก็ก่อออกก่อออกเบิดเงินเป็นเท่าใด หา ขายข้าวขายน้ำก็โฮมใส่เรือนขายหยังก็โฮมใส่เรือนพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่พัน แบบ เว้าบ่ออกเลยพี่น้องบอก โอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มนั่น แบบมันคิดมามันก็ตำใจพี่น้องเอ้ยตำแฮง กกมะม่วงกกอิหยังก็จนมีเบิดพี่น้องเอ้ย คือ เอฟ ซี เว้าแต่ซ่องน้องนัดนั่นแหละเนาะว่าเฮาน่ะบ่มีเวลาให้ผัว ความมีเวลาให้น่ะมีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลูกผัวน่ะเขาบ่พอใจสิกับเฮาว่าซั่นซะ เขาพอใจกับคนอื่น แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะมีเวลาโพดอยู่เฮือนมานี่ปีหนึ่งเต็มๆเลยอยู่ในเฮือนนี่ ที่เขาบ่อยากสนใจกับเฮาเนาะ
จับมาน้ำก็ดูจับมาน้ำนี่
อืมอืม
มันจะจับอยู่บ่ มาไปทาง
ชีวิตเฮาพี่น้องเอ้ยบ่เหลือหยังแล้ว แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะบ่เหลือหยังแล้วชีวิตแม่น้องแก้มบุ๋ม เพื่อสิหาเงินเริ่มต้นเฮ็ดเฮือนใหม่กับลูกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้นากเอ้ย อีหล่าเอ้ย นาก มาขับมาคูณมาพี่ลูก นากเอ้ย ก็อย่าพาอย่าพาเอาเมื่อซะก่อน เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากเป็นกำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มมาเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไผอยากเป็นดอก